รัฐบาลเดินหน้าแผนพัฒนาเด็กประถมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มุ่งพัฒนาเด็กทุกคนให้เก่ง ดี มีสุข เข้าถึงบริการสุขภาพ การศึกษา และสวัสดิการสังคมอย่างเท่าเทียม หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง เอ็น อาร์ News ยิ่งฟังยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะทางครม.นะคะ เห็นชอบร่างแผนพัฒนาเด็กประถมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ ร่างแผนพัฒนาเด็กประถมวัยฉบับนี้ จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาโครงสร้างการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาเด็กประถมวัยของประเทศ ด้วยการบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เด็กประถมวัย ซึ่งเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของกระบวนการการพัฒนาเด็กให้เป็นเด็กเก่ง ดี มีสุข มีพัฒนาการทุกด้านแบบองค์รวม โดยมุ่งเน้นนโยบายด้านเด็กประถมวัย สาม ข้อนะคะ คือ หนึ่ง เด็กประถมวัยทุกคนต้องได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน และมีคุณภาพตามศักยภาพ ตามวัยและต่อเนื่อง สอง นะคะ การพัฒนาเด็กต้องจัดอย่างเป็นระบบที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยบูรณาการระหว่างทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ระหว่างวิชาชีพที่สัมพันธ์กับการพัฒนาเด็กประถมวัย ทั้งในระดับชาติ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่นค่ะ สาม รัฐและทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันระดมทรัพยากรให้พอเพียงต่อการพัฒนาเด็กประถมวัย ซึ่งจะดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ เด็กประถมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน เต็มตามศักยภาพ เป็นพื้นฐานของความเป็นพลเมืองคุณภาพ เพื่อให้เด็กประถมวัยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย รวมถึงเด็กที่เป็นลูกแรงงานต่างชาติ และเด็กที่ไม่ได้มาจากครอบครัวไทย ที่อาศัยอยู่ในประเทศ ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน และสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ การศึกษา และสวัสดิการทางสังคมอย่างเท่าเทียมกัน สำหรับยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนแผนนี้นะคะ ประกอบด้วย เจ็ด ยุทธศาสตร์ คือ หนึ่ง การจัดและการให้บริการแก่เด็กปฐมวัย เช่น สร้างกลไกความร่วมมือในการดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จัดให้มีระบบการสำรวจ คัดกรอง และวินิจฉัยเพื่อหาภาวะความต้องการพิเศษ หรือด้อยโอกาส สอง การพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ในการอบรมเลี้ยงดูเด็กประถมวัย เช่น ขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พศสองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า จัดหรือสนับสนุนให้มีการบริการรับเลี้ยงและพัฒนาเด็กทารกวัยเตาะแตะในชุมชนและสถานประกอบการ สาม การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการพัฒนาเด็กปฐมวัย เช่น ส่งเสริมและสนับสนุนทรัพยากรให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกแห่งอย่างเพียงพอ สร้างระบบพัฒนาสมรรถนะบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่ การพัฒนาระบบและกลไกการบูรณาการสารสนเทศเด็กปฐมวัย เช่น วิเคราะห์และออกแบบโครงสร้าง ฐานข้อมูลรายบุคคล และสารสนเทศเด็กปฐมวัยที่สำคัญ เพื่อใช้ในการวางแผนติดตามและประเมินผล ห้า การจัดทำและปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวกับเด็กปฐมวัย และการดำเนินการตามกฎหมาย เช่น ปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย กฎระเบียบให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อลดความซ้ำซ้อน และให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมาตรฐานสากล หก การพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ เช่น วิเคราะห์และสังเคราะห์งานวิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย พัฒนาระบบการจัดการความรู้ และด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยในมิติต่างๆ เจ็ด การบริหารจัดการสร้างกลไกการประสานงาน ดำเนินงานและติดตามประเมินผล เช่น สร้างกลไกและพัฒนาระบบการบริหารจัดการ การดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพทั้งนี้ในที่ประชุมคณะครม.ได้มอบหมายให้กระทรวงที่เกี่ยวข้อง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำร่างแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปใช้เป็นกรอบแนวทาง และเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพ การบริการ และจัดการการศึกษาเด็กปฐมวัยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน